24 ชั่วโมงข่าว 91
ตี 5กับอีก8นาทีค่ะสำหรับเช้าวันใหม่ของวันอังคารวันสิ้นเดือนด้วยนะคะวันอังคารที่30กันยายน2568มาที่24ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมาเราจะเริ่มกันที่อุบัติเหตุที่จังหวัดยะลาค่ะเป็นรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชาย1ราย เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะที่ถนนสายปะเซ็งยะลาบริเวณบ้านเปาะเซ็งตำบลเปาะเซ็งอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะในที่เกิดเหตุพบว่าเป็นรถกระบะโตโยต้าสีเขียวชนกับ รถจักรยานยนต์นะคะเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีขาวใกล้กันก็พบร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายอาการสาหัสทางด้านเจ้าหน้าที่ก็นำส่งที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาและพบว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายอีกหนึ่งรายซึ่งมีบาดแผลเปิดที่บริเวณศีรษะ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นก็มีอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตด้วยอีกรายหนึ่งเหมือนกันค่ะเป็นหนุ่มวัย30ปีขับรถบรรทุก4ล้อเล็กชนกับเสาไฟและหลังจากนั้นก็ตกลงร่องกลางถนนนะคะ เป็นรถบรรทุกเสียหลักตกร่องกลางถนนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณถนนหมายเลข24เส้นทางอำเภอ นางรองเฉลิมพระเกียรติใกล้เคียงกับโรงเรียนถนนหักพิทยาคมในเขตพื้นที่ของอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นรถบรรทุก4ล้อเล็กอีซูซูสีขาวป้ายทะเบียนกรุงเทพคือเสียหลักชนเสาไฟส่องสว่างและหลังจากนั้นก็ตกลงไปร่องกลางถนนจากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่พบว่ามีผู้เสียชีวิต1รายก็คือคนขับรถบรรทุกคันนี้นะคะตรวจสอบรายชื่อแล้วชื่อนายวัชระอายุ30ปี เดี๋ยวเราเติมเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันต่อนะคะนายกอนุทินแถลงนโยบายต่อรัฐสภาณห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรชั้น 2 อาคารรัฐสภาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 1 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เป็นพิเศษเรื่องพิจารณาเรื่องด่วนคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามมาตรา 162 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุม นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาว่าหลักการบริหารราชการแผ่นดินและนโยบายสำคัญของรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรียึดหลักการสำคัญ3ประการได้แก่ 1. พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ 2. ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและ 3. ยึดมั่นในหลักนิติธรรมการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมและการบริหารราชการแผ่นดินบนพื้นฐานของธรรมาภิบาลเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลได้เข้าสู่การบริหารราชการแผ่นดินภายใต้สถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนรอบด้านรัฐบาลจำเป็นจะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ขณะนี้ควบคู่กับการต้องวางรากฐานของประเทศการขับเคลื่อนการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืนการสร้างความมั่นคงด้วยระยะเวลาที่มีอยู่จำกัดและงบประมาณที่รัฐบาลนี้ไม่ได้เป็นผู้จัดทำทั้งยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนอกจากนี้รัฐบาลจะสนับสนุนการจัดทำประชามติและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนและสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ข่าวต่อมานะคะเปิดปฏิบัติการรวบเอเย่นขนไอซ์รถใหญ่กลางทะเลภูเก็ตยึดของกลางกว่าครึ่งตันพร้อมรวบ3ผู้ต้องหาไต่เรือกระโดดน้ำหนีแต่เสียชีวิต หน่วยงานร่วมปฏิบัติการได้แถลงผลการจับกุมกระบวนการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่กลางทะเลภูเก็ตค่ะเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา มีทั้งปปส.ตำรวจน้ำกองทัพเรือสรชร.ได้เปิดปฏิบัติการในการบุกจับกลางทะเลภูเก็ตโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้4รายแต่เสียชีวิตเป็น1รายเนื่องจากกระโดดลงน้ำพยายามที่จะหลบหนีในขณะที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกุมพร้อมด้วยโทรศัพท์ซึ่งเป็นพยานหลักฐานสำคัญซึ่งทางกองบังคับการตำรวจน้ำได้ยึดพร้อมกับไอซ์จำนวน502กิโลกรัมคีตามีนอีก600กรัมซุกซ่อนไว้ภายในห้องอับเฉาใต้ท้องเรือบนเรือบรรทุกผู้โดยสารสัญชาติไทยเหตุเกิดที่ฝั่งทะเลอันดามันบริเวณท่าเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตนอกจากนั้นก็ยังตรวจยึดโทรศัพท์มือถือได้อีกหนึ่งเครื่องนะคะซึ่งผู้ต้องหาได้โยนลงทะเล แต่เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำก็สามารถเก็บกู้มาไว้ได้ค่ะอย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการจับกุมทางด้านเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมตัวมาสอบสวนขยายผลและตรวจค้นบ้านพักผู้ต้องหาในพื้นที่จังหวัดระนอง3จุดสามารถที่จะยึดทรัพย์สินมูลค่า5ล้านบาทจากการสอบสวนผู้ต้องหาได้ให้การนะคะว่าห่วงเดือนกันยายน 2568 เรือลำดังกล่าวได้แล่นออกจากจังหวัดระนองไปรับไอซ์จำนวน 40 กระสอบคาดว่าจะมีปริมาณ 1 ตันจากบริเวณใกล้กับเกาะ2ประเทศเมียนมาโดยมีผู้บรรทุกมาส่งกับเรือหางยาวจำนวน1ลำและมีลูกเรือเป็นชาวเมียนมา2คนหลังจากที่ได้รับยาเสพติดดังกล่าวขึ้นเรือก็มีการแล่นเรือไปตามน่านน้ำในจังหวัดสตูลเพื่อรอที่จะส่งยาเสพติดแต่ไม่มีผู้มารับจึงได้นำเรือกลับมาที่ท่าเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตและหลังจากนั้นก็มีชาย2คนนะคะได้นำเครื่องบรรจุภัณฑ์สูญญากาศมา เย็บปากกระสอบแบบ มือถือนะคะเป็นลักษณะกระสอบแบบมือถือค่ะแล้วก็ยังมีถุงชาเปล่าอีกจำนวนมากนะคะนะขึ้นมาบนเรือหลังจากนั้นบุคคลทั้งหมดก็ได้ร่วมกันนำไอซ์มาบรรจุนะ ในถุงชาเปล่าที่เตรียมเอาไว้โดยใช้เวลาประมาณ3วันหลังจากที่กลุ่มผู้ต้องหา นำไอซ์จำนวน 20 กระสอบนะคะคาดว่าประมาณ 500 กิโลกรัมออกจากท่าเรืออ่าวฉลองไปส่งที่บริเวณน่านน้ำจังหวัดสตูลอีกครั้งโดยมีเรือสปีดโบ๊ทมารับไปส่วนไอซ์ที่เหลืออีกประมาณ 20 กระสอบก็เตรียมที่จะลำเลียงส่งบริเวณพื้นที่ของประเทศอินโดนีเซียแต่เนื่องจากว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยทำให้เรือดังกล่าวต้องจอดรออยู่ที่บริเวณอ่าวฉลองตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่นำ ตำรวจนะคะเข้ามาตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มดังกล่าวค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของไฟไหม้รถยนต์นะคะบริเวณลานจอดรถภายในบ้านย่านบางแครถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบเสียหายเฉพาะห้องเครื่อง ที่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามขออภัยค่ะที่สำนักป้องกันและปราบปรามบรรเทาสาธารณภัยได้รับแจ้งนะคะว่ามีเพลิงไหม้รถยนต์ใกล้เคียงกับซอยเพชรเกษม 54 เขตภาษีเจริญกรุงเทพหลังจากที่ไปตรวจสอบค่ะก็พบว่าเป็นรถส่วนบุคคลชนิดรถเก๋งสีน้ำเงินป้ายทะเบียนกรุงเทพรถคันนี้เนี่ยใช้น้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิงนะคะเพลิงได้ลุกไหม้เสียหายที่บริเวณห้องเครื่องแล้วก็มีการลุกลามไปที่คอนโซลบริเวณหน้ารถรถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบสำหรับข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่บริเวณห้องเครื่องยนต์ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ ข่าวต่อมารองผบตร.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสน.สามเสนมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่ราชการตำรวจครอบครัวและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายหลังจากเกิดเหตุถนนทรุดตัว พลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัวสน.สามเสนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ถนนสามเสนทรุดตัวซึ่งทำให้ต้องโยกย้ายไปพักอาศัยอย่างที่พักชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยและในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะทางด้านรองผบตร.ก็ได้เดินทางไปยังนิชดาแมนชั่นเขตดุสิตเพื่อพบปะแล้วก็ให้กำลังใจแก่ครอบครัวตำรวจที่เข้าไปพักอยู่ในบริเวณแมนชั่นแห่งนี้แล้วก็มีการมอบถุงยังชีพและสิ่งของจำเป็นค่ะโดยท่านก็ย้ำว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญกับสวัสดิการและความเป็นอยู่ของข้าราชการตำรวจและครอบครัวอย่างต่อเนื่องจากนั้นรองผบตร.เดินทางไปยังกองอำนวยการร่วมวชิรพยาบาลนะคะในการมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งและเสียสละของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งตำรวจในพื้นที่หน่วยสนับสนุนบุคลากรทางด้านการแพทย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไขสถานการณ์และดูแลความปลอดภัยของประชาชนอย่างรอบด้านแสดงถึงความมุ่งมั่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดูแลบุคลากรและประชาชนทุกระดับอย่างใกล้ชิด ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะจำคุก2เดือนปรับ 1.2 หมื่นหนุ่มใหญ่ขับเก๋งหัวร้อนถีบรถตำรวจล้มคว่ำจากกรณีที่มีคลิปเผยเหตุการณ์ช่วงเวลากลางวันของวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.สามเสนกำลังอำนวยความสะดวกและกวดขันวินัยจราจรอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งก็มีรถส่วนบุคคลคันหนึ่งค่ะขับเข้ามาจอดบริเวณด้านหน้าโรงเรียนซึ่งเป็นทางสาธารณะและเป็นเขตที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามจอดรถทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรคนดังกล่าวซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นพอดีนะคะพบเห็นการกระทำความผิดดังกล่าวจึงเข้าไปตักเตือนและให้เจ้าของรถยนต์เคลื่อนย้ายรถยนต์ออกจากบริเวณดังกล่าวแต่เจ้าของรถไม่ปฏิบัติตามค่ะกลับฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่ไม่ยอมเคลื่อนย้ายรถออกนอกเขตที่มีเครื่องหมาย ห้ามจอดและยังได้ใช้แรงผลักรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่อย่างแรงจนกระทั่งรถล้มได้รับความเสียหายนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวเจ้าของรถยนต์คันดังกล่าวในชั้นต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรได้ดำเนินการจับกุมในข้อหาขาดต่อภาษีประจำปีและจอดรถกีดขวางการจราจรหลังจากนั้นก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนของสน.สามเสนดำเนินการปรับตามกฎหมายต่อมาพนักงานสอบสวนได้ทำการตรวจสอบและ ทำการ เช็คเจ้าของรถคันดังกล่าวนะคะนะก็นะปรากฏว่า หลังจากที่ทำการสอบสวนทางเจ้าของรถก็ให้การรับสารภาพค่ะจึงนำตัวส่งฟ้องศาลคดีอาญาด้วยวาจาต่อศาลแขวงดุสิตและศาลก็มีคำสั่งนะคะมีคำพิพากษาลงโทษตาม กฎหมายอาญามาตรา 91 มาตรา 358 และ 368 ฐานความผิดขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและทำให้เสียทรัพย์สั่งจำคุก 2 เดือนปรับ 12,000 บาทโทษจำเนี่ยรอลงอาญา 1 ปีและให้ชดใช้ผู้เสียหายจำนวน 10,000 บาท มีเหตุชายต่างชาตินิรนามคลั่งกระโดดสะพานลอยกลางกรุงหัวหม่งพื้นถนนศรีอยุธยาอาการปางตายสน.พญาไทได้รับแจ้งค่ะว่ามีเหตุชายชาวต่างชาติกระโดดสะพานลอยหน้าอาคารศรีอยุธยาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ จุดเกิดเหตุเนี่ยใกล้กับแยกพญาไทนะคะนะเป็นชายชาวต่างชาติไม่ทราบชื่อไม่ทราบสัญชาติค่ะอายุประมาณ 55-60 ปีลักษณะก็คือมีอาการคลุ้มคลั่งไม่ใส่เสื้อนุ่งกางเกงลายช้างขายาวสีน้ำตาลขาวสวมถุงเท้าสีดำยืนอยู่บริเวณด้านนอกสะพานลอยซึ่งมีความสูงประมาณ 5-6 เมตรทางด้านเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปเกลี้ยกล่อมต่อมาเวลา 15:43 น.ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังกางเบาะลมผู้ชายคนดังกล่าวก็ทิ้งตัวลงมานะคะโดยใช้ศีรษะเนี่ยนะคะทิ้งลงมากระแทกกับพื้นได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งหมดสติอาการสาหัสในตัวไม่พบหลักฐานว่าเป็นใครค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำการ CPR ก่อนที่จะนำส่งที่โรงพยาบาลพญาไท 1จากการสอบสวนทราบว่าชายต่างชาติคนดังกล่าวเนี่ยนะคะมีอาการคลุ้มคลั่งมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะการคลุ้มคลั่งนะก่อนนะที่จะมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างและประชาชนที่ผ่านบริเวณแถวนั้นเนี่ยนะคะก็ไปแจ้งกับทางตำรวจในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนว่าผู้ได้รับบาดเจ็บต่างชาติคนนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนและก่อเหตุดังกล่าวด้วยสาเหตุอะไร เกิดเหตุรถส่วนบุคคลเสียหลักพุ่งตกลงคลองน้ำริมถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกพบร่างชายไทยเสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลัง มีอุบัติเหตุรถส่วนบุคคลเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองน้ำบริเวณถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกในเขตพื้นที่ตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะเพราะว่าเป็นรถโตโยต้าสีดำป้ายทะเบียน334พิษณุโลกลักษณะรถคันนี้เนี่ยเสียหลักพุ่งตกลงไปในน้ำนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครก็นำรถคันนี้ขึ้นมาบนฝั่งและจากการตรวจสอบภายในรถพบว่ามีผู้เสียชีวิต1รายอยู่ที่เบาะหลังรถจากการตรวจสอบเอกสารชื่อนายคมสันอายุ 42 ปีเป็นชาวอำเภอเมืองพะเยาค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกพร้อมด้วยแพทย์เวรก็ร่วมกันตรวจสอบในที่เกิดเหตุก่อนที่จะมอบร่างของผู้เสียชีวิตส่งต่อที่นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชเพื่อทำการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปเราปิดท้ายอุบัติเหตุอีกรายหนึ่งนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกทำให้คุณลุงวัย 61 ปีเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกชนกับรถจักรยานยนต์และมีผู้เสียชีวิตค่ะบริเวณใกล้เคียงกับเทศบาลรางหวายหมู่ 10 ตำบลรางหวายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากที่ไปตรวจสอบนะคะก็พบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีขาวน้ำเงินชนกับรถบรรทุก10ล้อ Isuzu สีขาวน้ำเงินในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสและได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะชื่อนายสำนวนอายุ 61 ปีทั้งหมดคือ 24 ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์สดแล้วก็ฟังสวพ91ทางวิทยุแล้วก็ฟังออนไลน์ก็มีนะคะขอบคุณมากๆเลยคราวนี้ก็ขอบคุณสำหรับข้อความที่ได้รับนะคะจากเช้าวันนี้เนี่ยที่มีหลายๆท่านส่งมานะคะทางด้านหน้าจอของ Facebook ก็มี YouTube ก็มี TikTok ก็มีนะคะสำหรับทางหน้าจอ Facebook ของเช้าวันนี้เนี่ยนะคะก็ได้เห็นน้ำใจจากหลายๆท่านที่ส่งเข้ามามีของคุณมังกรธนัชชนนะคะบอกมาทักทายแล้วก็ฟังทางวิทยุอยู่ครับนะคุณมังกรคุณวิชุดาคุณเลิศพันธ์พิมาลัยคุณหนุ่มดาวเหนือนะคะสวัสดีค่ะมาเติมของทาง YouTube นะคะ YouTube ก็มีของคุณ ปิ่นชัยมียิ้มวันนี้ไปส่งของแถวแถวพระประแดงบอกว่าลมเย็นสบายสดชื่นไม่มีฝนครับคุณพามณีมียิ้มด้วยนะคะแล้วก็จะมีของคุณณภาพรคุณปรียาชัยประทุมนกกระบี่คุณอนนบคุณสุวัฒน์คุณนิตยาที่อุบลวันนี้ไร้ฝนนะคะก็มาเดินออกกำลังกายยามเช้าตามปกติ25องศาอากาศดีจังเลยนะคะคุณมาโนชสำโรงทองบางพลีสมุทรปราการ26องศาไม่มีฝนเหมือนกันป่าซบจัดให้ก็มาค่ะคุณอรวรรณกดีโรจน์มาส่งกลับบ้านคุณเบียร์สวัสดีค่ะคุณ ASBB อยู่ที่ทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ26องศาบอกฝนตกหนักมากที่สุดในรอบปีเลยค่ะตกยาวทั้งคืนช่วงตี 4ยังตกหนักต่อเนื่องจนถึงตอนนี้อยู่เลยที่อุตรดิตถ์ทองแสนขันนะคะจากคุณ ASBB ส่วนทาง มหาสารคามของกำนันสุรพลวิยศะนะคะกำนันบอกว่าเช้าวันนี้ไม่มีฝนครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยที่มหาสารคามนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับนะทุกท่านด้วยนะคะที่ติดตามทางด้าน TikTok นะคะ 2,600 กว่าคุณศักดิ์คุณสุทินคุณนิรันดร์แย้มสะอาดคุณตูมตามด้วยนะคะบอกคุณตูมตามเนี่ยดูทุกวันเลยขอบคุณมากค่ะคุณเจี๊ยบอรุณสวัสดิ์แล้วก็มี คุณ มิสยูนะคะนะบอกมาสวัสดียามเช้านะขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความนะคะดูเวลาแล้วนะก็นะได้เวลาที่เราจะต้องลาหน้าจอไลฟ์สดแล้วล่ะค่ะพรุ่งนี้เช้าติดตามชมกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
24 ชั่วโมงข่าว 91
สวพ 91 เราพึ่ง